ว้าวครับพี่น้อง เยอะจัดครับพี่น้องโอ้โหเป็นกิโลครับพี่น้อง นี่ครับผม หมันนะครับพี่น้อง โอ้โห ครับสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมพรานไลท์นะครับผมวันนี้จะมาเข้าป่ากันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม มาถึงภาคก็เจอปุ๊บเลยครับพี่น้อง นี่ครับผมเห็นกันไหมครับใบอะไรครับพี่น้อง ไม่รู้ปลูอะไรครับพี่น้องโอ้โห นี่ครับพี่น้องเห็นไหมครับ ใบจะออกสีเข้มๆดำๆม่วงๆนะครับผม ออกสีดำๆลายเก่าๆนะครับท่านผู้ชมดูครับ ด้านล่างของใบจะเป็นใบสีแดงออกม่วงๆนี่ครับผมเกลือเต่าของเขานะครับ โอ้โหนี่มามาอีกเครือเต่านึงครับผม นี่ครับผม สวยครับพี่น้อง ดูครับ สวยมากไม่รู้ว่าปลูอะไรครับพี่น้องครับผมอยู่ในสวนยางนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่าน มาเข้าป่าแล้วก็เราจะมาดัก ลูกปลาครับท่านผู้ชมครับผมจะดักลูกปลาด้วยตาข่ายมุ้งแล้วก็ใช้เหยื่อเป็นอาหารนะครับผมในลำตาลที่เลยสวนยางนี้ไปนะครับผมก็ ปลาตาข่ายมุ้งมาอกเจ็ดอันนะครับผมไม่รู้ว่า จะโพได้กับเก้าบ้างไหมครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะดักตาข่ายมุ้งขึ้นไปแล้วก็จะไปเดิน ชมบรรยากาศในป่ากันนะครับซึ่ง เวลาเราเดินชมบรรยากาศในป่าเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราก็ค่อยกลับมากู้ตาข่ายกันนะครับผม ว่า จะได้ปลากันบ้างไหม เพื่อเป็นการเข้าป่าที่ คุ้มนะครับผม เพื่อจะให้ไม่เสียเที่ยวแล้วก็เราก็จะได้ปลากลับบ้านไปตำกับข้าวปลาไปแกงปลาไปตำต้นอะไรก็แล้วแต่เมนู ที่เราจะชอบนะครับผม โอเคครับพี่น้อง ต้องเดินลุยกันไปก่อนนะครับผมป่าค่อนข้างจะรกครับพี่น้อง นี่เลยครับท่านผู้ชมครับผมตอนนี้เราก็ได้เดินทะลุสวนยางทะลุป่าไผ่เข้ามาในป่าแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็ จะเดินต่อกันไปอีกสักนิดนะครับแล้วก็เราจะ ไปวางตะข่ายมุ้งกันนะครับผม ทุ่งนามันอยู่ไกลครับพี่น้อง ส่วนมากผมจะลงไปปักเบ็ดจะไม่ค่อยลงไปวางในทุ่งนาเพราะว่ากลัวหายครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดเราไปวางในทุ่งนานี่มีคนเดินผ่านเยอะหายแน่นอนครับผมตะข่ายมุ้งนี้ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามานิดนะครับผมผมก็สังเกตเห็น บอนพญาจงอางใต้ใบสีม่วงน่าจะเป็นใต้ใบสีม่วงครับผม เดี๋ยวจะเข้าไปดูนะผมเห็นต้นมันใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับผม มีบอนเยอะมากครับพี่น้อง ดูครับผมนี่ครับชนีจันเก่าจันเขียวครับพี่น้องดูครับผมน่าจะเป็นจันเขียวนะ โอ้โห ใบใหญ่มากครับพี่น้อง อย่างกับบอนดำสตูลเลยครับท่านผู้ชม ไม้จมมือนะครับผม นี่เลยครับท่านผู้ชม ดูครับผม ไม่รู้สีเขียวหรือสีม่วงเลยขอดูนะครับผม เป็นสีม่วงนะครับท่านผู้ชมดูใบใหม่มานะครับผม ใบจะออกมันแววๆสะท้อนแสงเลยครับท่านผู้ชมครับผม เป็นบอนแก้วน้ำม้าหรือว่าเป็นบอนพญาจงอางใต้ใบสีม่วงนะครับท่านผู้ชม ต้นนี้ถือว่าเป็นต้นใหญ่นะครับพี่น้อง ดูครับ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวเดินชมบรรยากาศในป่ากันไปต่อผมยังไม่ได้วางตะไคร่เลยนะครับ เดี๋ยววางตะไคร่เสร็จจะพาพี่น้องเดินชมตัว สายลำธารสายนี้กันนะครับ โอเคครับพี่น้องทุกท่านครับผมตอนนี้ผมก็พาทุกท่านมาถึงลำธารเลยนะครับผมดูครับพี่น้อง จาก เมื่อวันก่อนนะผมอีกเมื่อสองวันก่อน บอกเลยว่าฝนตกน้ำเกือบจะเข้าบ้านผมนะครับ ตกหนักมากเลยครับผมเมื่อสองวันก่อนแต่ว่า ตกแค่สองวันน้ำมันก็ใสแล้วครับท่านผู้ชมครับผมนี่ครับผมน้ำใสคลิปเลยครับท่านผู้ชม แต่เมื่อวันก่อนสองวันก่อนนะผม มันตกหนักมากน้ำลงจากเขา เกือบจะเข้าบ้านนะผมเดี๋ยวผมจะขึ้น ขึ้นคลิปให้ดูสักนิดนะผมที่บ้านนะครับผม ไปดูคลิปที่บ้านนะผมว่ามันจะมาเยอะขนาดไหนครับพี่น้องน้ำครับผม ผมที่ไม่ได้ไปไหนก็เลยก็นี่ครับ ตกบอกเลยว่า ออกไปนอนตายกันเลยครับพี่น้องตก นี่ก็ดูน้ำครับพี่น้องจะเข้าบ้านแล้วครับพี่น้องตอนนี้ก็มันลงมาจากบนเขามันตกหนักมาก แล้วก็มันก็ตัดกลับมานะผมต้องเอาไม้มาดักแมนมันเข้าบ้านนะผมเมื่อตะกี้มันทำท่าจะเข้าแล้วแต่ว่าเอาไม้มาดักตันแล้วก็ตอนนี้มันก็จะไปทำท่าเข้า ไอ้โรงต้นไม้ของผมอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผมถึงจุดแรกที่เราจะวางกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเอาอาหารใส่ ที่ดักของเรานะครับ นี่เราก็จะวางกัน ตรงจุดนี้เลยครับผม เห็นไหมสังเกตว่ามันจะมีวังอยู่ครับท่านผู้ชม แต่ปลาเขาไม่ค่อยจะเห็นนะครับเดี๋ยวเขาจะวางดูครับผมว่าจะมีปลามาติดบ้างบ้างไหมนะครับ นี่แน่เราจะวางตรงจุดนี้นะครับ โอเค นี่เลยครับผมเดี๋ยวเราจะวางจุดนี้กันเลยครับ นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวผมก็ต้องเอาอาหารใส่ ภาชนะที่ดักของเราก่อนนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมนี่ก็คือตะข่ายมุ้งของเรานะครับผมเดี๋ยวเราก็ทำการวางนะครับผมขั้นตอนแรกเราก็จะมาใส่เหยื่อก่อนนะครับ ก็ดึงแบบนี้นะครับผม นี่นะ นี่ก็จะเป็นอาหารนะผมที่ผมผสมมานะครับท่านผู้ชมนี่ครับผมเป็น พวก พวกรำพวกขี้แกลบอะไรประมาณนี้เอามาผสมกันนะครับผม จะมาวางจุดแรกกันเลยครับ โอเคครับผมใส่ไปพอประมาณนะผมเพราะว่านี่ผมก็มาช่วงบ่ายแล้วก็ไม่จำเป็นว่าต้องใส่เต็มกระป๋องที่ผมเตรียมไว้นะผมเพราะว่าปลาคงกินไม่หมดนะครับผมแค่นี้ก็เยอะแล้วเดี๋ยวเรามาวางกันเลยครับผม โอเคครับผมเราก็วาง อันแรกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวก็จะเดินวางขึ้นไปด้านบนนะครับไปครับผม นี่นะครับ สุดยอดเลยครับผม เราก็จะวางกันดูว่าไม่รู้ว่ามันจะมีปลาไหมครับผม ก็กินอยู่ห่างๆไม่เยอะนะครับ ก็จะวางไว้ดูนะพี่น้องโอเคครับผม เดี๋ยววางเสร็จก็จะเดินต่อกันไปเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับผมตั้งสีเขียวๆนู่นนะผมเดี๋ยวเราก็จะเดินกันไปต่อเลยนะครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆนะครับผม วันนี้มาหากับข้าวครับพี่น้อง แล้วก็จะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศในป่ากันด้วยครับ ดูบรรยากาศครับผม จะมีเสน่ห์กันเขียวแล้วก็ว่านกังเกาเก่าเต็มไปหมดเลยครับ นี่ครับผมธรรมชาติสุดๆเลยครับผม ดูครับพี่น้อง บรรยากาศบอกเลยว่าสุดยอดครับผมสายนี้ คือน้ำสะอาดสุดๆเลยครับผมบอกเลยว่าช่วงนี้ เพราะว่าน้ำมันน้ำป่าจะมาจะลากพวกเศษไม้เศษใบไม้ไปหมด หาดใจหาดอะไรก็จะสะอาดนะครับผมเหมือนมีคนมากวาดแวววิ่งเลยครับพี่น้อง โอเคเราก็เดินกันไปต่อนะครับ มาวางกันอีกลูกแล้วครับท่านผู้ชมครับผม นี่แน่ครับผม จุดไหนไปครับพี่น้อง อืม น้ำมันเชี่ยวครับจุดนี้น้ำหมุนน้ำวน โอเคเดี๋ยวก็จะมัดไว้สักนิดนะครับผมเผื่อว่ามันจะลงไปในน้ำลึก โอเคครับพี่น้องครับผมเสร็จไปอีกหนึ่งลูก ไปกันต่อนะครับผม ยังเหลืออีกประมาณสี่ลูกครับผม สี่ลูกถึงสามลูก ดูน้ำครับพี่น้องน่าหามมากเลยครับผมน้ำจะใสมาก นี่นะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านจุดนี้ก็จะเป็น ไม้ใหญ่หักล้มนะครับผม ดูครับ ก็จะเป็นสะพานหรือว่าโอ้โหโอ้โหกบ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 พี่น้องตัวใหญ่เบอร์เริ่มเลยครับโดดไปเมื่อกี้ เนี่ยผมจะเป็นสะพานให้เราได้เดินเลยนะครับผม แต่ก็ระมัดระวังด้วยครับถ้าเดินแบบนี้อาจจะลื่นร่วงได้นะครับพี่น้อง นี่ปลาชมบรรยากาศในป่ากันเลยครับผมมาหาหาอยู่หากินกันด้วยครับพี่น้อง แบบภาษาชาวบ้านนะผม มาดักปลานะผม ต้นไม้ใหญ่นะพี่น้องดูครับผม ขอบคุณ โอเคครับเดี๋ยวก็วางกันไปต่อเหลือไม่กี่หลังแล้ว ครับผมแบบนี้มันก็เป็นวังเหมือนกันนะครับเราคงจะมาวางกันเหมือนกันครับท่านผู้ชมดูกันว่า จะมีลูกไหนบ้างที่เข้าเยอะหรือว่าจะมี <laughs> ปลาไม่เข้าบ้างเลยก็ไม่รู้นะครับ ต้องวัดดวงดูครับท่านผู้ชม โอเค วางไว้อย่างนี้นะครับผม เอาเชือกมาเกี่ยวไว้สักนิดเผื่อว่า ฝนเกิดตก เรียบร้อยนะครับพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปกันต่อนะครับ นี่เลยครับท่านผู้ชมครับผมตอนนี้เราก็ได้เดินมา ตามสายห้วยนี้นะครับผมขึ้นมาประมาณครึ่งสายแล้วครับพี่น้อง ดูครับ ตอนนี้ผมก็เหลือตะไคร่หมูหลังสุดท้าย ไว้มาดัก ยังเลือกไม่ถูกว่าจะดักจุดไหนครับผมเหลือแค่หลังสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ ปลามันก็มีเยอะทุกวังนะครับพี่น้อง โอ้โหดูครับพี่น้องน้ำบอกเลยว่าโคตรใส ใสมากๆ โอ้โหปลาเยอะมากครับพี่น้องด้านบนนี้ครับผม เสียดายที่ผมวางตาข่ายไว้ด้านล่างหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะมาวาง ด้านบนนี้สักลูกแล้วก็ ถ้าได้ปลาผมจะไม่เอานะครับผมด้านบนผมจะปลาไปปล่อยเพราะว่าด้านบน จากนี้ไปก็ปลาจะขึ้นไปไม่ได้นะครับท่านผู้ชม แต่ว่ามันมีโอกาสที่ปลาจะอยู่ได้ผมเลยจะดักปลาแล้วก็ ปลาไปปล่อยไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะครับผมถ้าได้ผมก็จะปลาไปปล่อยนะครับพี่น้อง โอเค นี่ครับผมที่เราจะดักเดี๋ยวเราจะเข้าไปดัก มันเป็นบึงสุดท้ายนะผมที่ปลาขึ้นไม่ได้ นี่ครับผมน้ำจะลึกมากเลยครับบึงนี้ นี่เลยครับผม บึงนี้ ปลาจะขึ้นไปไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชม ผมจะทำการดักไว้สักหนึ่งลูกแต่ก็ถ้าได้ปลาผมจะไม่เอาสักตัวนะครับผมลูกนี้ผมจะปลาขึ้นไปปล่อยไว้ด้านบนนะครับพี่น้องเพื่อให้มันได้ขยายพันธุ์ด้านบนด้วยครับพี่น้องเผื่อเวลาเราเข้าป่ามาหาพึ่งหาอะไรเราก็สามารถหาปลาเก่งได้ถ้ามีปลานะครับผม ผมก็ต้องปลาไปปล่อยนะครับผมเพราะว่าด้านบนไม่มีปลาเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคครับพี่น้องลูกสุดท้ายเราก็ทำการดักกันเลยนะครับผม โอเคครับพี่น้องทุกท่านตอนนี้ผมก็ได้ทำการวางตาข่ายมุ้งอันสุดท้ายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวก็ จะนำอาหารนี้ไปให้ปลาอีกด้านหนึ่งนะครับผมมันวางที่ผมเดินผ่านมานะครับผม นะครับท่านผู้ชมทุกท่านเดี๋ยวเราก็จะเดิน สำรวจป่าเลยครับพี่น้องว่าป่าที่นี่จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผม มาครับจะวางกระสอบไว้ที่นี่นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นไปอีกสายหนึ่งนะครับแล้วก็จะเดินลงกลับมาแล้วก็มาดู ลูกนี้เป็นลูกแรกแล้วก็ถ้าได้ปลา ผมก็จะปลาปีนขึ้นไปนะผมปีนน้ำตกนี้ขึ้นไปไปปล่อยด้านบนนะผมเพราะว่าด้านบนจะไม่มีปลานะครับท่านผู้ชมผมจะปลาไปปล่อยให้ด้านบนมันได้มีปลานะครับผม แต่ไม่รู้ว่ามันจะเข้าบ้างไหมนะครับแล้วก็ค่อยกลับมาลุ้นกันนะครับผม นี่ครับท่านผู้ชมครับผมธรรมชาติโดยแท้จริงนะครับผม ในป่าก็จะมีพวกบอนพญาจงอางอยู่แบบนี้เลยนะครับผม นี่ครับเห็นไหมครับ ใต้ใบจะเป็นสีม่วงแบบนี้จะออกอยู่จะเป็นน้ำตาลนะครับผม ดูหัวนะครับ หัวจะยาวมาก มีอยู่หลายต้นมากเลยครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าต้นเลยครับท่านผู้ชมครับผม ไปครับพี่น้องเราเผื่อเราจะเจอบอนด่างสักต้น เราก็จะเดินตะลุยหาไปนะครับ เพราะว่าจะเต็มไปด้วยเสน่ห์จันเขียวนี่นะครับผมมีเยอะมาก แต่เส้นทางมันอาจจะลำบากสักหน่อยนะครับ นี่เลยครับท่านผู้ชมทุกท่านนะผมก็เรามาเจอกับร่องรอยหมูป่านะครับผมยังใหม่อยู่เลยครับพี่น้อง สดๆอยู่นะผมน่าจะเป็นเมื่อตอนเที่ยงนะครับผม เดินขึ้นไปทางด้านนี้นะผมเดินอากินไปดุดขอนไม้ผุไปนะผมถ้าเราโชคดีเราอาจจะได้เห็นตัวเขานะครับ แต่ต้องเดินไปแบบเงียบๆนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะผมธรรมชาติโดยแท้จริงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ป่ามันก็จะอุดมสมบูรณ์มากจะมี น้ำในลำธาร สมบูรณ์แล้วก็จะมีพวก บอนเสน่ห์จันทร์อะไรนี่ฮะเต็มสายห้วยเต็มลำธารเลยครับท่านผู้ชมดูครับผม ดูใบนะผม บอนพวกนี้เราสามารถทำประกอบอาหารรับประทานได้นะครับผม นี่เลยครับพี่น้องดูครับผม โอเคผมเราก็ไปกันเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมทุกท่านครับผมผมมาเจอกับนักขุดหัวบอนแล้วนะครับผม นี่ครับเห็นไหมครับผม หัวจะหายจะเหลือแต่ตางนะครับท่านผู้ชม นี่ครับพี่น้องดูครับ โอ้โห นักขุดหัวบอนโดยแท้ผมก็คือหมูป่านะครับพี่น้องนี่ก็มียังเหลืออยู่บ้างนะครับผม ก็เป็น เสน่ห์จันเขียวนะครับท่านผู้ชมครับผมเป็นบอนเขียวนะครับที่รับประทานได้ แต่รับประทานตางนะครับผมหัวผมไม่แน่ใจว่ารับประทานได้ไหม นี่ก็ยังมีหัวเหลืออยู่เยอะนะครับผม นี่ครับผมร่องรอยการกินนะครับผมเหลือนิดเดียวครับพี่น้อง เรามา เดินมาใกล้จะถึงหมูป่าแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ริมห้วยหรือว่าจะขึ้นกลับไปบนเขาแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้โหนี่ครับพี่น้องดูครับ กินนาวๆเลยครับท่านผู้ชม กินหัว หัวของบอนหมดเลยนะพี่น้องดูตางนะผม นี่ครับผมดู โอ้โหกินเวลนะครับ น่าจะหลายตัวครับท่านผู้ชม เผื่อเราจะโชคดีเจอบอนด่างบ้างนะครับวันนี้ นี่ต้นไม้ครับพี่น้อง มาครับท่านผู้ชมทุกท่านเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ชมปลาในน้ำครับผมว่ามันจะมีเยอะไหมครับ โดยผมจะใช้ อาหารเนี่ยผมผมจะปั้นอาหารให้ให้มันแน่นให้มันเป็นก้อนเดี๋ยวก็จะวางไปในน้ำแล้วก็จะไต่ให้พี่น้องได้ชมกันครับผม ก็จะมีตัวมากินเยอะไหม โดยที่ไม่ดักนะครับผม นี่ครับผมจะวางจุดนี้เลยนะครับ นี่ไงครับพี่น้องตอนนี้ผมทิ้งอาหารลงไปแล้วเดี๋ยวรอปลามากินเดี๋ยวมันจะตายให้พี่น้องได้ชมกันเลยครับพี่น้อง เอากันแบบสดๆเลยนะครับผม โอเคท่านผู้ชมทุกท่านครับผมตอนนี้เราก็ไม่สามารถจะไปต่อได้แล้วผมเพราะว่ามันใกล้จะมืดแล้วนี่ก็ สิบหกนาฬิกาครับผมหรือว่าสี่โมงเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะนั่งรออีกสักประมาณหนึ่งครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ก็จะทำการเก็บตะข่ายของเรากลับแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็ มานั่งให้อาหารปลาแล้วก็นั่งชมบรรยากาศในป่าไปด้วยครับผมเดี๋ยวก็รออีกสักครึ่งชั่วโมงเราก็จะเดินกลับ ไปกู้ตะข่ายมุ้งของเราว่าจะได้ปลาบ้างไหมนะครับท่านผู้ชมครับผมท่านผู้ชมครับผมเรามากู้ ตะข่ายมุ้งของเรากันว่าจะได้สักตัวไหมครับผมปลา หลังสุดท้ายที่ผมวางไว้นะครับผมนี่ครับผมเดี๋ยวถ้าได้ผมก็จะปาไว้ไว้ด้านบนนะผม นี่แน่เอ้าไม่ได้สักตัวครับพี่น้อง โอ้ไม่เข้าเลยครับผมน่าจะเอวกับวันนี้ ปลาไม่เข้าเลยครับผม อุตส่าห์มาด้านบนนะผมคิดว่าถ้าได้จะได้ปลาก็จะปลาขึ้นไปทางน้ำตกนี้ผมไปปล่อยด้านบนนะผมแต่ไม่ได้เดี๋ยวก็จะ เทอาหารทิ้งนะผม แล้วก็ เดินลงไปดูหลังด้านล่างกันต่อครับท่านผู้ชม ลูกที่สองกันนะครับผม ไม่รู้จะมีตัวติดบ้างไหมนะครับผม โอ้โหมีนะครับผม ถือว่าเยอะอยู่นะครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับ โอ้ ใช้ได้อยู่ครับผมลูกนี้ก็ พอประมาณนะครับผม เดี๋ยวก็ไปลุ้นลูกอื่นกันต่อครับท่านผู้ชมว่าจะได้เพิ่มอีกไหมครับ มาครับท่านผู้ชมเรามาลุ้นกันลูกที่สามนะครับผมว่าจะได้บ้างไหม นี่ผมหมายก็จะเป็นน้ำตกลงมาแบบนี้ครับผม ลูกที่สองเราได้ไปใช้ได้นะครับเมื่อตะกี้ โอ้ยลูกที่สามก็ถือว่าไม่น้อยนะครับผม นี่ครับพี่น้อง ใช้ได้อยู่ครับผม เป็นลูกปลาซิวนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวก็เก็บปลาแล้วก็เดินลงมาดูลูกที่สี่กันไปเรื่อยๆนะครับผม มาครับพี่น้องเรามาลุ้น ลูกที่สี่กันนะครับผม ไม่รู้จะมีตัวติดเยอะไหมครับผมแต่ก็มีพอติดอยู่บ้างนะครับผม นี่ครับพี่น้องลูกที่สี่ครับผม ว้าวครับพี่น้องโอ้โหลูกนี้เยอะที่สุดเลยครับที่ดูมา โอ้โหสุดยอดครับพี่น้อง ประมาณสามขีดเลยครับพี่น้องครับผม เป็นลูกซิวนะครับผมลูกปลาซิว นี่ครับพี่น้องดูครับผม เยอะจัดครับพี่น้องลูกนี้ โอ้หมานครับพี่น้องหมาน โอเคนะครับผมก็ขอเก็บปลาแล้วก็เดินลงกันไปดูเรื่อยๆครับผมเหลืออีกประมาณสามสี่หลังนะครับพี่น้อง ครับผมระหว่างการเดินทางคู่ ตะข่ายมุ้งของเราก็แวะชมสิ่งน่าสนใจจักสู้นะครับผม ก็คือ นี่ครับผม เสน่ห์นางกวนหรือว่าว่านนางกวนนะผมไม่ใช่เสน่ห์นางกวนว่านนางกวนหรือว่าข้างข้าวเก่านี่เองนะครับท่านผู้ชมดูครับผมดอก สวยงามมากนะครับผม ดอกใหญ่มากครับพี่น้อง นี่ครับผมจะมีตุ้มๆแบบนี้มีลูกของเขาด้วยครับผม ก็ไม่กี่วันลูกนี้จะร่วงลงสู่ดินแล้วก็น้ำจะแตงไป เขาก็จะได้ออกต้นใหม่มาอีกครับผมขยายพันธุ์ไปนะครับผม นี่ครับพี่น้องต้นใหญ่มากเลยครับ โอเคครับผมเราก็ไปกันต่อนะครับ นี่นะครับผมพี่น้องทุกท่านผมเดินกลับมาก็มาถึงจุดที่ไม้ล้มนะผม ตอนที่ผมเดินไปแล้วตอนที่ขาไปนะผมนี่เขาเป็นขาขับแล้วก็มันเจอกับบอล ไม่รู้บอลอะไรครับผมนี่ครับผมใบจะออกสีแดงๆนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ สวยมากครับผมน่าจะเป็นเสน่ห์จันแดงนะครับท่านผู้ชม ก้านก็สีแดงนะครับพี่น้องดูครับผม ก้านสีแดงน่าจะเป็นเสน่ห์จันแดงป่าหรือเปล่าครับพี่น้อง ถ้าใบจะออกคล้ำๆหน่อยนะผมแต่มันก็เป็นยอดใหม่ของเขานะครับ นี่พอเป็นใบที่นานแล้วก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้แต่ว่าก้านก็จะออกแดงๆนะครับผม น่าจะเป็นเสน่ห์จันแดงนะครับท่านผู้ชม มีอัวของเขาด้วยนะครับผมนี่ครับผม สวยมากครับพี่น้องเลยตายพี่น้องได้ชมครับผมไปครับเรารีบไปกู้ทักทายกันครับผมเดี๋ยวมืดครับพี่น้อง มาครับท่านผู้ชมครับผมเรามากู้ หลังที่น้ำลึกที่สุดนะครับผมไม่รู้ว่าจะมีปลาบ้างไหมครับผม น้ำมันลึก ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะติดบ้างไหมนะครับผม นี่ครับผมเรามัดไว้จุดนี้เราก็มาแกะกันนะครับ นี่ครับผมไม่เห็นอาหารเลยครับผม อาหารเกลี้ยงนะน่าจะมีตัวติดนะผมแบบนี้ มาลุ้นกันครับผม ว้าวครับพี่น้อง เยอะจัดครับพี่น้องโอ้โหเป็นกิโลครับพี่น้อง นี่ครับผม หมันเลยครับพี่น้อง โอ้โห หลังนี้หมานที่สุดเลยครับพี่น้อง โอ้โหหลังนี้บอกเลยว่าสุดยอดครับพี่น้องได้เป็นกิโลเลยครับ โอ้โหวังน้ำลึกนะครับผม หมานสุดๆแล้วครับ เก็บพี่น้องครับผมหลังนี้เมื่อตะกี้บอกเลยว่าหมานมากๆเลยครับพี่น้องได้เป็นกิโลครับผมว่าแล้วทำไมหาอ่านถึงหมดนะผม สุดยอดครับพี่น้องน้ำลึกนี่คือปลาเข้าเยอะมาก ไปครับพี่น้องเรายังเหลืออีกประมาณ หนึ่งหลังสองหลังสามหลังครับพี่น้อง เรายังเหลืออีกสามหลังเรายังพอมีโอกาสได้ลุ้นนะผมว่าจะได้ปลา อีกไหมนะครับผม เพราะว่ายิ่งเราวางไว้นานปลามันก็ยิ่งเข้าเยอะนะผม อย่างลูกที่ด้านบนสุดนะผมที่ผมไม่ได้ปลาเพราะว่า ผมอาจจะวางแค่ ไม่ได้แค่ครึ่งชั่วโมงนะผมครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่ถึงเพราะว่า มันวางหลังสุดท้ายเลยใช้เวลาแค่หน่อยเดียวครับผมปลาเลยไม่ทันได้กินอาหารไม่ทันได้เข้าไปนะผมเลยอดได้ปลาครับผม แต่ผมก็ทิ้งอาหารให้ปลาได้กินนะครับ ไปครับผมเราก็ไปกันต่อนะครับผมตามเส้นทางนี้ครับนี่ก็เป็นเสน่ห์จันเขียวนะครับผม สวยมากใบจะเป็นรูปหัวใจนะครับผมนี่ครับพี่น้อง ก็จะวางตางก็จะมีแต่นี่ครับผมเสน่ห์ว่านนางกวนนะครับผมขอโทษด้วยมันเป็นว่านนางกวนหรือว่ากังเก่าๆนะครับผม ซึ่งจะมีเฉพาะในป่านะครับท่านผู้ชม ตอนนี้มันก็เริ่มจะมืดแล้วด้วยครับผมผมต้องรีบแล้วแล้ว รีบทำเวลาแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะมองเห็นกันยิงไหมนะครับผมกล้อง อาหารหมดนะครับผมปลาน่าจะมีนะครับท่านผู้ชม ปึ๊บนี่แน่ เอ้า ไม่ได้สักตัวครับพี่น้อง ไม่ได้ครับผมเป็นยังไงครับเนี่ยอาหารหมดเลยครับมันออกได้นะครับพี่น้อง นี่ผมดูอาจจะใหญ่ปลาอาจจะออกได้ โอเคผมแห้วครับหลังสุดท้าย โอเคพี่น้องทุกท่านตอนนี้ผมก็ได้เดินออกมาจาก สายลำตาลแล้วผมตอนนี้มาอยู่ในสวนยางแล้วครับผม ก็คลิปนี้ คงต้องปิดกันไปเพียงเท่านี้นะครับผมเพราะว่ามันมืดแล้วผมก็ ต้องรีบกลับนะผมเพราะว่าต้องเดินออกไปที่รถก็ไม่ไกลแล้วก็จะถึงรถแล้วเหมือนกันครับผมแต่ว่าต้องปิดคลิปตัวชุดนี้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะเดินไปก็มืดพอดีนะครับผม ก็เรามาชมผลงานกันเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับผมก็เป็นลูกปลาซิวนะครับผมลูกปลาซิวที่ติด ตะข่ายหมูของเรานะครับท่านผู้ชมครับผมก็ได้มาเยอะนะครับผมถือว่าเยอะมากครับผม ดูครับผม ก็ น่าจะประมาณสองกิโลครับผมสองกิโลกว่าๆเลยครับพี่น้อง ผมก็ไม่เคยได้เยอะแบบนี้นะครับผม ลูกปลาซิวนะผมส่วนมากจะได้เป็นปลากงนะครับผมนี่ครับพี่น้องดูครับผมนี่เป็นตุง ตุงนี้หลายกิโลเลยครับผม ตุงนี้นะประมาณยี่สิบห้ากิโลนะครับผม ได้มาเป็นลูกปลาซิวทั้งนั้นครับ เดี๋ยวจะรีบกลับบ้านนายตันนะผมไม่งั้นปลาจะปองหมดนะผมอดกินนะผม ต้องปลาไปแกงแบบสดๆนะผมแกงคั่วนะครับผมอร่อยมากครับพี่น้อง โอเคพี่น้องทุกท่านครับผมคลิปนี้ผมก็ขอปิดกันไปเพียงเท่านี้ครับผมหากท่านใดชอบใจคลิปของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็จะพยายามทำคลิปมาให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมเรื่อยๆนะผมเพราะว่าช่วงนี้มันฝนมันตกทุกวันครับพี่น้องอากาศ ไม่ค่อยจะอำนวย ไม่ค่อยจะแรงให้เราได้เข้าป่ากันเลยครับ ผมก็มีโอกาสวันนี้ก็พาทุกท่านเข้ามาหาอยู่หากินแบบบ้านๆมาดักปลาปลาไปทำกับข้าวนะครับท่านผู้ชม โอเคครับพี่น้องทุกท่าน ลาไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ